เขียนอะไรทำอะไร
เขียนไทยครับ
เขียนไทย เขียนได้หรือเปล่า
เขียนได้
ไม่ใช่แอบดูนะ
พอผ่าน
อันไหนพอพาน
อันนี้พอผ่าน
เออ เขียนอะไรล่ะ
ไม่เอกเขียนแม่
เออ
สระเอมอมาไม่เอก
เฮ้ย อืม
สระเอมอมา ไม่เอก
อ่านว่า
แม่
อ่านว่าแม่อ่ะ
แม่
เออพ่อเขียนไง
อันนี้ พอผ่านไม่เอก
เฮ้ย
ออ่าง
ออ่าง อ่านว่า
พ่อ
อ่านว่าพ่อ
พ่อ
รู้ใช่ไหม
รู้แล้ว
แอบไปดูอันเก่าหรือเปล่า
ไม่
จริง
ครับ
เขียนชื่อแมทธิวให้ให้ทุกคนดูหน่อย แมทธิวเขียนชื่อตัวเองเป็นไหม ตรงนี้ครับ สระอะไรครับ
สระเอ
แอ
เอ
ตัวอะไรอีกครับ
เอ็มมอมา
เป็นมอม้าหรือลอลิง
มอมา
มอม้าอ๋อโอเค
อืมลอลิงลอลิงเป็น อย่างนี้ใช่ไหม
อันนั้นนอนหนูครับ
ฮ่า
<laughs> เออ เอา เอาชื่อตัวเองก่อนเอา
โอเคแล้วก็เป็นเป็นอันนี้
เป็นอะไรทอ
ไม่ ทอทัด
ทอทหาร
ตาทอทหารอย่างนี้
เหรอ
แล้วก็ อันนี
ทอธง
้ ทอทง มี
สระ
สระ
สระอะไร
สระอา
สระอี
สระอี
โอ้โห แล้วตัวอะไร
แล้วก็
วอ
วอแวน
วอแหวนอ่านว่า
แมทธิวครับ
จะจำได้ไหมทอธงกับทอทหาร
ครับ
ตัวไหนทอธง
ทอทงทอทหาร
เอาใหม่ไม่เห็นกล้องไม่เห็น
โอเคสระเอ
แอ
เอ
อืม
มอมา
ได้
ทอทหาร
อืม
ทอทง
อืม
วอแวน
ข้างบนทอธงคืออะไร ตัวนี้ตัวที่ยิ้ม
สระอี
สระอี
อืม
เก่งไหม
เก่งครับ
เหรอ อ่านตัวนี้ให้ฟังหน่อย เขียนได้ต้องอ่านออกด้วย
สระเอ
แอ
เอ
อืม
สระเอ
แอ
เอ
<laughs>
สระเอ
เอาไม่ต้องดู เอาต่อไป
โอเค
ไม่ไม่ไม่ต้องดูสระแอแล้วอะไร
มอมา
เออ แล้วอะไร
ไม่เอก
อ่านว่า
แม่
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 เออ เก่งนะ เขียนไป
Yes.
ดอกหมูทอด ดูว่ามันจะอร่อยไหม เป็น
Squid.
ไอ้ปลาหมึก
Mhm.
ทอดนี่อันนี้น้ำจิ้มอเล็กให้ทุกคนดูน้ำจิ้ม นี่ อาหารเที่ยง น้ำจิ้มมะขาม
อืม ไม่ใช่หนอมะขาม
นิดหน่อย ให้มันเปรี้ยวแน่หน่อย น่ากินบ่ <laughs> อเล็กผ่ายังไงให้หักไปหมดเลยลูก ฮะผ่ายังไงไม่สวยเลย <laughs> แตกหมด
อืม
Faktiskt kan man börja med på สบายดี
อันนั้นคืออะไร
มาม่าเกาหลี
ใครจะกิน
แมทธิว
เหรอ
อืมไปกินด้วย
เหรอ นี่เป็นอะไรบอกทุกคนก่อน
อันนี้เป็นฮอทดอก
ฮอทดอกอะไร
ฮอทดอกหมู
ฮอทดอกหมู
อืม
สวัสดีครับ
เออ
Jag ska sitta här.
Kan du flytta stolen lite Matthew?
Pantalan. Oj. Var är min gaffel?
ก็เอาอันนั้นแหละเดี๋ยวให้แมทธิวไปเอา เพราะว่าแมทธิวต้องจัดจัดให้ทุกคนครับ
Okej. ผมกินอันนี้
กินอะไรครับ
Squid.
สควิตอะ
ไม่มีหัว
ฮอทดอกหมู
ไม่มีหัว
ไม่มีหัว ให้ผ่ายังไงแตกหมดเลย เอ๊ะ
อืม
แมทธิวอเล็กจิ้มน้ำจิ้มให้ทุกคนดูก่อน ใส่ในถุงครับแมทครับ ใส่ในถุงครับลูก มันจะได้ไม่เลอะโต๊ะเราใช่ไหม อันนี้ด้วยครับลูก ใครจะกินนะไอ้มาม่าเกาหลี
อืม
แมทธิว
เล็ก
อืม
ไม่กินอย่างนั้นครับ
ดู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 ได้ซอส
เออ เออ ไม่กินอย่างนั้นครับ แมทธิวบอก
อืม อืม
ฮอทดอกอร่อยไหมเนี่ยไม่บอกทุกคนเลยครั้งแรกที่ได้ฮอทดอกหมูมา
เออ
ฮะ
อืม อันนี้
เหรอ มันเป็นยังไงมันเค็ม
Nej, men det är fordi det är prinskorv. Det är sån liten pølse.
Det ikke betyr, det betyr at hvordan det smaker.
Mm. Like um, seven of ten. ใช่
Får jag blanda? Oh, nej, du, jag får inte använda den. อืม
Du kan blanda med de här då.
แมทธิวเอาส้ม
ใครจะกินมาม่าเกาหลี
ดูทำอย่างนี้ดูทุกคน
ใครกินมาม่าเกาหลีอ้าวแมทธิวชิมอันนี้ให้แม่ก่อน ฮอทดอกอะครับ
อืม
ดูทำได้ ดู
ชิมให้ดูหน่อยแมทอเล็กซ์
Of course.
of course
Jag kunde mamma Gagi.
Hvordan han sier det er sju av ti? Det er ti av ti.
Därför jag inte gillar prinskorv.
เดี๋ยวแม่จะชิม
Oj, ทำไมผมเอาเยอะมาก เอ้ย
We start off a bit easy.
หนึ่ง
ไม่อร่อย
แมทธิวชอบ
เหรอ
หนึ่งสองสาม
เล็กเขาไม่กินอย่างนั้นครับ
อืม
แล้วทำไมไม่เอาเครื่องดื่มมา นมน้ำ เผ็ดแน่ๆ มาม่าเกาหลี
เพราะว่ามี
อเล็ก
เพราะว่ามีแตง
เหรอ
มีแต้ม
อือฮึมีแตง
ค่ะ อืมฮอทดอกนี่จ้ะ ถามว่าอร่อยไหม เค็ม ตอบเลยเค็ม ไม่อร่อย นะ
อือฮึมา
เค็มไปหน่อยนึง
Det var därför jag gör det sån. Så.
ไม่ชูใบอ่างนม
อืม เริ่มไปเอากระดาษทิชชู่มาด้วยครับลูก
Menไม่ได้ชิมกับน้ำจิ้ม
เดี๋ยวชิมแล้ว
อ่ะฮะ
อเล็กบอกทุกคนพรุ่งนี้จะไปไหน
ไปแข่งกีฬา
ไป อืม
Ska jag fortälla om dig?
อืม
แม่ไปไม่ได้
แม่ไปไม่ได้
เพราะว่าบอก ว่าไม่ได้ไม่พ่อไม่บอกแม่ไปไม่ได้แต่ว่า
ห้ามชุมนุมเกินห้าสิบคน ก็คือพรุ่งนี้อเล็กมีแข่งกรีกรีธาใช่ไหม ตั้งแต่เจ็ดโมงใช่ไหมเล็ก ไปตั้งแต่เจ็ดโมง
Ja.
จนถึงห้าโมงเย็น
Mhm. Nej, ja.
อเล็กต้องไปกับพ่อ เสร็จแล้วเนี่ย เขาห้ามชุมนุมเกินห้าสิบคนจ้ะ แล้วอเล็กไปก็ไม่มีแม่เพราะว่า <laughs> จริงๆต้องไปกับแมทธิวด้วย แต่ก็เข้าไม่ได้จ้ะทุกคน ก็เลย อ่า อเล็กต้องไปกับพ่อ อเล็กบอกว่าไงนะ เดี๋ยวจะเอารูปแม่ รูปแม่ทำอะไรนะ
Memory.
Memory เออ
อือฮึ
จะเอารูปแม่ไปเชียร์ไง
เอ้ย
<laughs> แม่เชียร์และอเล็กชนะใช่
ผมจะได้ลิงให้แม่ไม่ไม่ใช่ลิง ลิง
จะถ่าย
Vad hette medalje?
อ่า
Bling.
รางวัล
Va? Men du säger bling. Bling. Bling.
แม่ไม่ได้ พูด
Jo, där inne.
อืม
Badrum.
อืม
Bling.
อืม
<laughs>
เหรียญ แม่พูดเหรียญรางวัล
Ja. Okej.
เออ แต่ว่างวดนี้ไม่มีหรอกมั้ง อย่าชูอีกแค่หอ
Ja, kanske.
เอาแต่ที่หนึ่งที่สองมาก็พอ
Mhm.
เออ ส่วนของแมทธิวมีแข่งทุกอาทิตย์นะ ดูฮอเดคัมวาอุกะ แต่ว่าอีแม่ก็ไปดูไม่ได้เหมือนเดิม เพราะว่าห้ามชุมชุมนุมเกินห้า ห้าสิบคน แล้วทีนี้เฉพาะนักกีฬามันก็เกินครึ่งไปแล้วนะจ๊ะทุกคน เขาก็เลยห้ามชุมนุมนะจ๊ะ ก็เลยไม่มีคลิปวิดีโอการแข่งขันเนาะจ๊ะทุกคน นั่นแหละ ก็เลย เพราะว่าป๊าป๊า ถ่ายคลิปไม่เป็นเลย แล้วอายเขา ถ่ายคลิปก็อายเขา ถ่ายไม่ได้
พรุ่งนี้ไม่มีคลิปอะไรเลย
พรุ่งนี้ไม่มีคลิปรู้เลยว่าพ่อใช้ไม่ได้เลยในการถ่ายคลิป <laughs> นั่นแหละ อีพอ อ้าวสรุปเป็นยังไงแม่เอ้ย มันแซ่บบ่มาม่าเกาหลีมันเผ็ดอยู่บ่ เผ็ดเหรอ
Nej.
เหรอ
Nej.
อือฮึ มันไม่เผ็ดใช่ไหมแล้วทำไมเมื่อก่อนอเล็กไม่กิน
ไม่เผ็ด ไม่ชอบ
ไม่ชอบ เออ
ผมชอบเส้น
หืม
Alex ชอบเช่นแต่ว่าไม่ชอบซอส
เนาะ เหรอ มันต้องกินกับซอสครับ
ต้อง
ต้อง
เมื่อวานผมทำอาหารเอ่ออาหารเย็น
อืม
อร่อยมาก
อเล็กทำอะไรอาหารเย็น
เป็นฟราย
เป็นฟรายเหรอ อือฮึ อยากกินก็ต้องทำเองสิ กินทำเองเป็นแล้วใช่ไหมล่ะ
โอเคไหมวันนี้ผมทำเฟรนช์ฟราย
อ้าวแล้ววันวันนี้จะกินหมูกระทะไม่ใช่เหรอ หืม หืม อืม
Är detหมูellerไก่
หมู ไม่อร่อย เค็มมาก
อืมฮึผมบอก seven สิบหรือว่าห้าสิบ
อืม แมทธิวชอบใช่ไหม เหรอ อืม หาม ของไทยอร่อยที่สุดบอกเลย ของฝรั่งไม่ได้เรื่องเลย
อืม อืม That one was good.
เผ็ดหรือไหม
อย่ามันงี่เง่า
อืม
ดูอันนี้ไม่มีซอสอู้
เหรอ กินให้หมดได้ไหม
อือฮึถ้าอยากกินต้องกินให้หมด
นั่นที่กิน ไง
ดูเสื้อ
วันนี้ช่วยแม่ทำอะไรนะ เสื้อสวยครับเล็ก
ไม่ได้ช่วยไหน
วันนี้ช่วยแม่ทำอะไรครับ
ซักผ้า
ซักผ้า
อือฮึ
ไม่ใช่ อเล็กไม่ได้ซักครับแมทธิวซัก
ตากผ้า
แยกผ้า อเล็กแยกผ้า
แยกผ้า
แมทธิวทำอะไรครับ
ซักผ้า
ใช่
Å, det er veldig sterk.
เหรอ
Jeg kan ikke spise mer.
เหรอ เดี๋ยวแม่กินเอง
Mm.
อืม
อือฮึ ครับอันนี้
เค้กจ้ะ
ไม่อร่อย
ฮอทดอก หมู ไม่อร่อยเลย
อืม
แล้วก็ มาม่าเกาหลี ใครอยากกิน คนนี้อยากกิน
อือฮึ
กินไม่หมด ครั้งแรกที่อเล็กชิม
ครั้งแรกวันที่สอง
ครั้งที่สองเหรอ จริงๆเหรอ อ่าฮะโอเคจ้าทุกคนก็ อะไรจ้าสบายดีสวัสดีเด้อวันนี้ก็ทำงานบ้านเนาะไม่ได้ยังไม่ได้ไปไหน เดี๋ยวรอพ่อมาก่อน พอดีงานบ้านเสร็จพอดีพ่อมา โอเคจ้าบ๊ายบายจ้า
ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย.